ใหญ่เลยได้ละ
บักอ้ายบักอ้ายขี้ดื้อ
<laughs> นี่ได้กระท่อมก็ได้กระท่อมพูดพูด
โอ้ยกินข้าวปุ้นก่อน
อีมี่ได้ว่าเขาจะหูจัก
มาหอนขึ้นนี่
เอาห้าพันหรอเนาะ
เออกินให้มันอิ่มนะ โอ้ยพี่น้องพี่น้องมากินมิอ้าวกินข้าวปุ้นเนาะ
ร้านแน่เด้เด้ฮะ
อันนี้ก็คือคือกันแหละอยู่เฮิง
นี่แหละ
ตะปีมมาเอาละตะปีม
มาเอาละฮัม
สบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขูสุคน มากินข้าวปุ้นเด้อพี่น้องเด้อ
แย่ลูกไก่
ถ้วยเท่าไหร่ก่อนนี่ฮะ
ห้าพัน
โทรศัพท์ บ่มี
เออถ้วยห้าพันเนาะอืม กินข้าวปุ้นแซ่บๆพี่น้องข้าวปุ้นเอื้อยสาวพรเด้อนี่เด้อ
อืม เอาเลย
เบิ่ง
ไผผู้บ่เคยเห็นเอื้อยสาวพรเด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่งเด้อนี่เพิ่นมาขายข้าวปุ้นแซ่บๆนี่
เออ ลูกพ่อนะ
ไปขายไปขายให้พอเฒ่าเจ้าโอ้ยกบใหม่เขามีเงินว่ะ
ขายอยู่ไส
อยู่ใน
บ่อยกิน
อยู่นะเหรอ
อยู่ในตารางเฮือนละ
บ่อยกินแล้วเนาะบ่
อืม
ไปกินเขาบอกว่าสิไปบอกไอ้เทกจ่ายให้แล้วก็สิมาเอาให้เด้อเขาบอก
มีเงิน แล้วกินบ่
ยังบ่กิน
เออ บ่มีเงิน
ใช้สาวพรบ่นะฮะ
ก็พอ
สาวพร กินข้าวปุ้นเด้อสาวพร ใช้แล้วว่าสาวพรมันโทรมานี่ เบิ่งใกล้ๆหน่อยเนาะข้าวปุ้นสิเฮียชะนีละติเฮานี่ อยู่ซะแล้วโอ้ยบ่เห็นเลยสาวพรนี่
เอามาอันนี้ฮะ
สิมาดงเฮสิมาบ้านแล้วบ่
เพิ่ม กันนะ
นั่งเป็นล่ะ
อ่ามาแล้วก็สิได้ไปลินน้ำได้
กินข้าวปุ้นก่อนเด้อ เฮิงไปได้สิมาหันมา
พี่น้องเอ้ยมาเบิ่ง ข้าวปุ้นบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อ
สะออน สะออนแต่หมู่ไปนั่ง
ใส่น้ำอิหยังเบิ่งในโดน้ำมันนี่
ตลาดเด้
อันนี้อิหยังตัวนี้หาอยู่นี่เออข้าวปุ้น
เขาปุ้ น
น้ำมันทางนี้เนาะ
อืมไปเช็ดอย่าง
สิเบิ่งนี่นะ
เปิดหลอด
อันนี้น้ำอันนี้เส้นเพิ่นสิเบิ่งเพิ่นสิไปตัด
เออ น้ำอันนี้ใส่เหยื่อหยังนี่น้ำนี่
มาได้อลูก
ไก่น้ำไก่
น้ำไก่เนาะ อ๋อ
หมดแล้วเว้ยตอนน้ำน้ำ
ข้าวปุ้นน้ำไก่พี่น้อง
ยางยางหรือว่า